โลกกว้างใหญ่ไม่ไปไม่รู้ ความมหัศจรรย์
สนับสนุนรายการโดย Canon G Series ใหม่ เปลี่ยนทุกสิ่งให้เป็นเรื่องง่าย เข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการ The First Ultimate เที่ยวสุดโลก ตอนนี้เรายังอยู่กันที่ประเทศสเปนกับนิว ชัยพล และตอนนี้หนุ่มนิวของเรากำลังจะพาทุกคนไปชิมเมนูแสนอร่อยของประเทศสเปน กับเมนูที่เรียกว่าปาเอย่าหรือข้าวผัดสเปนนั่นเองครับ
เขาบอกว่ามาสเปนครับอย่างแรกที่เรานึกถึงเลยนั่นก็คือข้าวผัดสเปนครับหรือว่าปาเอย่าวันนี้เราจะมากินปาเอย่าสไตล์ของคาตาลุญญากันครับ นี่ครับมาแล้วครับปาเอย่าจานยักษ์ของเราเป็นซีฟู้ด ก็มีกุ้งมีหอยมีปลาหมึกนะครับก็เป็นข้าวผัดสเปนอย่างที่บอกกับซอสของเขา ใหญ่มากนี่คือสำหรับ1คนนะครับ1คนกิน1จาน จะบ้าเหรอ อันนี้คือกินทั้งคณะครับกินทั้งคณะประมาณ 5-6 คนน่าจะได้ 5-6 คน How many people to finish this? Like six people? หอมมากครับหอมเลยอ่ะ เหมือนเป็นกลิ่นแบบมีผสมเครื่องเทศอะไรด้วย กลิ่นซีฟู้ดชัดเจนมากครับแล้วก็น่าจะมีแบบพวกผสมผสานเครื่องเทศเพราะประวัติศาสตร์ของประเทศสเปนเนี่ยก็เป็นนักล่าอาณานิคมอยู่แล้วนะในความคิดผมนะเขาก็น่าจะเดินเรือไปทางที่ต่างๆนะครับแล้วก็ล่าอาณานิคมแล้วก็เอาเครื่องเทศเอาวัฒนธรรมของแต่ละประเทศเนี่ยกลับมาแล้วก็นำมาผสมผสานจนเกิดเป็น อาจจะเรียกได้ว่าอาหารประจำชาติของเขาก็ได้นะสำหรับปาเอย่านี้เพราะหากินได้ทั้งสเปนเลยอยู่ที่ว่าภูมิภาคไหนเขาก็จะดัดแปลงตามสูตรของเขานะครับไม่ว่าจะเป็นซีฟู้ดเป็นหมูเป็นไก่เป็นผักอะไรก็แล้วแต่ ข้าวนะมีความคล้ายริซอตโต้ของอิตาลี ข้าวจะเหมือนแบบแข็งๆ al dente นิดนึง แล้วก็รสชาติอย่างที่บอกเป็นรสชาติของ เครื่องเทศค่อนข้างเยอะแต่ว่าไม่ได้แรงเหมือนอาหารอินเดียนะ หอม แล้วก็มันๆ กินกับ กุ้งกับหอย ผมว่าดี เช้าวันที่ 2 ในเมืองบาร์เซโลนาครับผมพาทุกคนมาในสถานที่ที่เรียกว่าเป็นสัญลักษณ์ของเมืองบาร์เซโลนาก็ได้ครับถ้าใครพูดถึงบาร์เซโลนาสถานที่ด้านหลังของผมเนี่ยคือที่แรกเลยที่จะ pop up เข้ามาในหัวหลายๆคนที่มาบาร์เซโลนา 99.87% ครับต้องมาที่แห่งนี้ที่มีชื่อว่า Sagrada de Familia ครับผลงานชิ้นสุดท้ายของสถาปนิกชื่อดังระดับโลกและเป็นสถาปนิกเบอร์หนึ่งของบาร์เซโลนาอย่างเกาดีนั่นเองครับวิหารแห่งนี้หรือจริงๆแล้วชาวสเปนบอกว่าเป็นโบสถ์ครับไม่ใช่โบสถ์ประจำเมืองของบาร์เซโลนาอย่างที่หลายคนเข้าใจเป็นโบสถ์ที่ เกาดี้ต้องการที่จะสร้างเพื่อถวายแก่ศาสนาคริสต์นั่นเองครับ ภายในแล้วก็ภายนอกเนี่ยจะบอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับศาสนาคริสต์เกี่ยวกับพระเยซูพระแม่มารีนั่นเอง แต่ที่สำคัญครับสกราดาเดฟามิเลียนี้ยังสร้างไม่เสร็จครับ เพราะว่าเกาดี้เนี่ยเสียชีวิตไปซะก่อนครับ เขา plan ไว้ว่าจะสร้างให้เสร็จภายในปี 2026 ครับ ปี 2026 คือจะเป็นปีที่ครบรอบ 100 ปีของการจากไปของเกาดี้นั่นเองครับ ถ้าเขาสร้างเสร็จจริงครับ วิหารแห่งนี้หรือว่าโบสถ์แห่งนี้จะใช้เวลาสร้างนานถึง 144 ปีด้วยกันครับ ภายนอกว่าอลังการแล้วครับ ภายในก็อลังการไม่แพ้กันเลยครับ ต้องบอกเลยว่าเข้ามาด้านในเสร็จปุ๊บเนี่ยรู้สึกเลยว่ามีความโล่งใหญ่โอโถงมากๆครับ นี่คือสิ่งที่เกาดี้ต้องการให้เป็นแบบนั้นเลยครับ เสาครับที่ทุกคนเห็นครับ ได้รับแรงบันดาลใจมาจากต้นปาล์มครับ และด้านบนครับที่เป็น เพดานนั่นก็คือใบปาล์มนั่นเองครับ เพราะว่าเกาดี้เนี่ยเขาบอกว่าสมัยเด็กๆครับเป็นคนที่ชอบธรรมชาติมากๆ ชอบคลุกคลีอยู่กับธรรมชาติครับทำให้ผลงานของเขาส่วนมากเนี่ยได้รับแรงบันดาลใจมาจากธรรมชาตินั่นเองครับ นี่ครับ อีกอย่างหนึ่งครับที่โดดเด่นมากๆของซากราดาเดฟามิเลียครับนั่นก็คือกระจกครับที่อยู่รายล้อมโบสถ์เลยครับ เป็นผนังเนี่ยเขาจะใช้กระจกเป็นหน้าต่างครับแล้วก็เล่นสีเล่นแสงครับเวลามีแสงแดดส่องเข้ามาเนี่ยทำให้เกิดความสวยงาม แล้วก็สีที่แตกต่างกันออกไปครับนี่แหละครับอีกเสน่ห์หนึ่งของโบสถ์แห่งนี้ครับ เมื่อกี้นะครับผมไปคุยกับชาวกาตาลุญญามาครับว่าที่สกราดาเดฟามิเลียแห่งนี้เนี่ยใช้ทำอะไรครับเขาทำอะไรกันสำหรับชาว local ครับเขาบอกว่าจริง ๆ แล้วเนี่ย ไม่ค่อยได้ใช้ทำอะไรแล้วครับเพราะว่าส่วนใหญ่เปิดเป็นสำหรับนักท่องเที่ยวซะมากกว่า ใช้เป็นใน tourism ซะมากกว่าครับแต่ก็จะมีคอนเสิร์ตบ้างครับในช่วงบางเวลาของเทศกาลอย่างเทศกาลคริสต์มาสนั่นเอง ต้องบอกเลยครับว่าวันนี้ครับเราโชคดีมากๆครับที่นักท่องเที่ยวที่มาที่ซากราดาเดฟามิเลียนี่น้อยมากๆครับนี่ถือว่าน้อยมากแล้วนะครับเพราะเขาบอกว่าหน้า high season ครับที่นี่ต่อวันนะครับมีนักท่องเที่ยวมาถึง 15,000 คนต่อวัน ที่ตอนแรกผมว่าเป็นพันเป็นหมื่นเนี่ยปรากฏว่าผมเดาถูกครับเมื่อกี้ทางเจ้าหน้าที่ confirm มาแล้วว่า 15,000 คนต่อวันครับ นี่แหละครับสถานที่ท่องเที่ยวอันดับ 2 ของสเปนรองจากอาฮัมบราที่กรานาดาครับ ก่อนจะถึงอีกผลงานของเกาดี้ครับผมเดินผ่านร้านขนมร้านหนึ่งเป็นร้านคาเฟ่น่ารักน่ารักครับบนย่านของกราเซียครับ น่ารักดีเราก็เลยอยากจะแวะเข้าไปกินขนมเขาหน่อยดูขนมเขาสิเป็นตัวเหมือนตุ๊กตาเล็กๆแล้วก็เปิดมานานมากๆแล้วครับตั้งแต่ปี 1939 น่าจะเจ๋งอ่ะไม่งั้นอยู่ไม่ได้นานขนาดนี้หรอกแล้วก็จิบกาแฟสักนิดนึงแล้วกันเติมพลังกันหน่อยก่อนที่จะไปที่ต่อไปครับ โยโยโยตอนนี้ผมก็ต้องต่อคิวเพราะมีหลายคนหิวเหมือนกับผมร้านนี้เขาดังไม่ต้องแจกใบปลิวแต่ถ้าคุณอยากกินปลาซิวไปกินที่เมืองไทยนะครับ ร้านบอดูครับเป็นขนมหน้าตาน่ารักน่ารักครับ unique มากๆเป็นเหมือนตุ๊กตานะเป็นเหมือนคนแล้วก็ยืนกางแขนอยู่อันนี้เป็นรส original ครับด้านล่างเนี่ยเป็นช็อกโกแลต milk chocolate ข้างบนเป็น white chocolate ตรงกลางก็เป็น glaze เคลือบน้ำตาลอันนี้คือแบบ original เขาผมก็ไหนๆกินครั้งแรกทั้งทีครับกินต้นตำรับเขาเลยดีกว่ากินคู่กับกาแฟ ลาเต้ก็น่าจะเข้ากันได้ดีมา กินแขนก่อนดีกว่า โดนัทเลยครับ เป็นโดนัทเลยแป้งหนึบๆ แลนด์มาร์คที่ 2 ของวันนี้ที่เราพามาครับเป็นศิลปะของเกาดี้อย่างที่ผมบอกไปแล้วว่าเกาดี้เนี่ยมีงานในเมืองบาร์เซโลนาเยอะไปหมดเลยครับอันนี้คือลาปาเดราครับหรือว่าที่ทุกคนรู้จักกันในนามคาซามิลล่านั่นเองลาปาเดราเนี่ยแปลว่าถ้ำหินนั่นเองครับก็จากรูปลักษณ์ภายนอกที่ผมเห็นเนี่ยก็เป็นศิลปะที่เขาออกแบบคล้ายๆมนุษย์ถ้ำเหมือนกันนะแล้วที่ชื่อว่าคาซามิลล่าครับคาซาในภาษา Spanish ครับแปลว่าบ้านส่วนมิล่าเป็นชื่อของเจ้าของบ้านครับในยุคเมื่อนานมาแล้วเนี่ยที่เขาเป็นคนว่าจ้างให้เกาดี้เป็นผู้ออกแบบให้รวมกันครับก็แปลว่าบ้านของตระกูลมิลล่านั่นเองครับใครที่แวะมาบาร์เซโลนาครับก็อย่าลืมมาเช็คอินในสถานที่นี้ได้ครับเพราะว่าเป็นอีกหนึ่งจุดที่สำคัญแล้วก็ต้องมารวมถึงเราสามารถเข้าไปด้านในได้ด้วยครับถ้าใครไม่อยากเข้าด้านในครับก็สามารถถ่ายรูปเช็คอินเหมือนผมได้ด้านนอกแบบนี้ครับ นี่ครับวิธีการเดินทางอย่างหนึ่งในเมืองแบบนี้นะครับคือการเดินเพราะบางที่เนี่ยสถานที่ไม่ได้อยู่ไกลกันมากครับการเดินเป็นวิธีหนึ่งที่ทำให้เราได้เห็นแบบ วิถีชีวิตความเป็นอยู่หรือเมืองนั้นๆแบบอย่างแท้จริงครับอย่างเมื่อกี้คาซามิล่าที่เราจะเดินต่อไปเป็นคาซาบาโยเนี่ยไม่ห่างกันมากนะครับผมก็เลือกใช้วิธีการเดินเพื่อซึมซับบรรยากาศของบาร์เซโลนาเช่นเดียวกับเมื่อวานนะที่เราไปลารัมบลาเราก็ใช้วิธีการเดินมันแบบ ได้เห็นหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่บางทีรถไม่ได้เห็นครับถ้าใครมาเมืองนอกมายุโรปแบบนี้เหมาะมากๆครับที่จะใช้วิธีการเดินไปในตามจุดต่างๆ ถ้าสังเกตสองข้างทางนะครับ สองข้างทางของถนนตรงนี้เนี่ย จะเห็นแบรนด์เนมเยอะมากๆครับเพราะว่าตรงนี้คือกราเซียเวนิวครับ จะคล้ายๆกับชองอลิเซ่ของฝรั่งเศส อันนี้ก็เป็นเส้นหลักเส้นช้อปปิ้งครับที่เป็นพวกแบรนด์เนมของประเทศสเปนในเมืองบาร์เซโลนาครับ โรงแรมหรูๆเนี่ยแพงๆทั้งนั้นเลยครับ ถึงแล้วครับถึงแล้วครับเดินมาไม่นานเลยแป๊บเดียวเองเดี๋ยวเราข้ามถนนไปดูตรงนู้นเลยนี่คาซาบาโยครับเหมือนที่ผมบอกไปแล้วนะว่าคาซาเนี่ยแปลว่าบ้านอย่างคาซามิล่าเมื่อกี้ก็บ้านของตระกูลมิล่าอันนี้ก็เช่นเดียวกันครับคาซาบาโยก็คือบ้านของตระกูลบาโยครับ แต่หลายคนสับสนครับมีอีกอันนึงครับ คาซาบังกาเนี่ยไม่ใช่บ้านของตระกูลบังกานะครับคาซาบังกาคือเมืองในโมร็อกโกอย่าสับสนนะครับอันนี้สำคัญมากนะครับ บอกแล้วแบรนด์เนมเยอะมากนี่เนี่ยแบรนด์เนมที่นี่นี่คือขายกับพื้นเลยครับ ขายกันอย่างนี้เลย ถูกราคาแบรนด์เนมที่นี่ราคาจะถูกกว่าปกติขายกันหน้าที่ท่องเที่ยวอย่างนี้เลยแบรนด์เนมเสื้อเมสซี่กริสมันโหนี่วางขายอย่างนี้โห ของเยอะมากครับของเยอะมากปลอมครับผม ถึงแล้ว ถึงแล้วครับสถานที่ที่ 3 ของเกาดี้ครับนั่นก็คือคาซาบาโยนั่นเองครับ บอกเลยนะครับว่า 3 ที่นี้ครับตั้งแต่ซากราดาลาฟามิเลียคาซามิล่าแล้วก็คาซาบาโยนี่คือ 3 สถานที่สำคัญ 3 สถานที่แลนด์มาร์คของเกาดี้ในเมืองบาร์เซโลนาครับที่ผู้มาเยือนต้องมาอย่างน้อยก็ต้องมาถ่ายรูปด้านหน้าครับอย่างเนี้ย เราครบแล้วครับ 3 ที่ถือว่าเรามาถึงบาร์เซโลนาอย่างแท้จริงครับถ้าใครสังเกตครับด้านหลังครับของคาซาบาโยครับรูปร่างจะออกจะแบบแปลกๆนิดนึงคล้ายๆโครงกระดูกทำให้ภาษาไทยครับเรียกว่าบ้านโครงกระดูกนั่นเองครับแต่ว่าเกาดี้ครับถ้าใครสังเกตด้านบน จะมีลักษณะคล้ายๆกับมังกรเลื้อยครับเขาบอกว่าเขาได้แรงบันดาลใจมาจากดราก้อนนั่นเองก็ลองดูแล้วกันและจินตนาการตามดูครับว่าเราเห็นเป็นยังไงเพราะจริงๆแล้วมันคือศิลปะครับศิลปะไม่มีผิดไม่มีถูกอยู่แล้วครับ มีอย่างหนึ่งครับที่บาร์เซโลนาเหมือนเมืองไทยมากๆครับคือด้านหลังนี่เลยนี่ครับโห มอเตอร์ไซค์ครับบาร์เซโลนาได้ชื่อว่าเป็นหนึ่งในเมืองที่มีมอเตอร์ไซค์เยอะที่สุดในทวีปยุโรปครับไปไหนมาไหนก็ระวังกันด้วยครับแต่ผมมั่นใจเลยว่าคนไทยอย่างเราสบายอยู่แล้วครับชินครับเพราะว่าบ้านเราก็มอเตอร์ไซค์เยอะกว่านี้อีกครับ
สงกรานต์นี้ได้เวลาไปเที่ยวสุดโลกที่สเปนแบบ Exclusive กับ The First Ultimate เดินทางสู่เมืองหลวงมาดริดชมความยิ่งใหญ่ของพระบรมมหาราชวังแห่งสเปน ลงใต้สู่เซบียาตระการตากับมรดกโลกที่มหาวิหารเซบียา ข้ามไปมาลากา สู่ป้อมอันคาซบา หนึ่งในจุดชมวิวที่ดีที่สุดของเมือง บินไปบาร์เซโลนาเที่ยวชมซากาดาเฟมิเรีย มหาวิหารใจกลางเมืองที่มีความสูงถึง 170 เมตร ออกเดินทางพร้อมกัน วันที่ 9-17 เมษายน 2565 จำนวน 9 วัน 6 คืน กับราคาพิเศษเฉพาะแฟนรายการ จำนวนจำกัดเพียง 20 ท่านเท่านั้น โทร 065-879-3936
นี่คือ Palace of Catalan Music ครับ หรือว่าพระราชวังแห่งดนตรีของเมืองคาตาลันนั่นเองครับ ที่ unseen มาก ๆ ผมไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าที่บาร์เซโลนาครับก็มีที่ที่เจ๋งแบบนี้แล้วก็สวยงามแบบนี้ครับ